มาต่อกันยกสองเลยพี่น้อง ยกแรกไม่ขึ้นมาต่อกันยกสอง ทั้งรถเกตทั้งรถไถ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง เอาทัวร์กับเจ้าเด็กก้าสองสิบนะ ยังไม่ไปไหนเลยยังไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราตั้งท่าแล้วก่อน คนขับยังไม่ขึ้นรถเลยเลย เอาไปลูกพี่ เออไปเอาไปลูกพี่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูสัญญาณมือก่อนเด้อ ให้สัญญาณกันดีๆเด้อไป ไปไป ไป ไปแล้ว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  กระแทกกระแทกมันหน่อย เออ เออ เดี๋ยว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 เอาแผนใหม่ เดี๋ยวลูกพี่ ไปไปไป ลูกพี่ดึงไปเลย โอ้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  ไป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  เลย ไปไป อันละ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยเด้อ <laughs> เรียบร้อย มาเพียงน้อยเด้อป่า เบียดมาคล้องเก่าแม่น ทางมาผีจักหน่อย เกเรียบร้อยไปหนึ่งคัน มาไปใส่ข้างหน้าป่าเจ้า มาดูรถแรงสามคันเด้อสี่คัน แต่ไม่แรงเจอแบบนี้ก็ไม่แรงเด้อ ยังไม่หมดเด้อ ยืนต่ำเต็มเลย <laughs> ยืนติดน้ำเต็มเลยยังไม่หมดเด้อ ไปไหนแล้ว ลงวะ ลงไหม อืม ลงวะ อ๋อ ถอย ถอย อืม อืม เออ เออ อ๋อแม่นไปแล้วไป เดี๋ยว ไปแล้วไปเลย มันไม่ลงมันติดกระบะเยอะดิ หมดหรือยัง เดี๋ยวดูดิหมดหรือยัง ซ่อมเบิ่งความเสียหาย ไม่มีอะไรเสียหายเนาะ ดำมันก็ยกได้ต่ำเด้ป่า ดำมันก็ยกได้ต่ำสุดแล้วบ่นี่ สุดแล้วบ่นี่ ดำต่ำเนาะ ถือว่าต่ำอยู่เลยพี่น้อง หมดแล้ว โอ้ คนยังติดเลยพี่น้องเลย รถจะไม่ติดยังไง เดี๋ยวให้ดูพี่ปาแกแต่งทางดีๆก่อน เฮ้ยเราพี่รถบดซอยไม่ตัวช่วยตัวช่วยหนึ่งคัน รถบดกับรถไถ เมื่อกี้ทั้งดึงทั้งดันว่าไปต้อง ดีดล้อมันลอยก่อนเอารถคันใหญ่ดึงไปเลย ไปลูกพี่ ทำหน้าที่บดอัด มันอัดไม่อยู่เลยพี่น้องดินมันดินมัน คล้ายๆดินมันอิ่มน้ำว่าไงซะ บดดีไม่ได้ก็มันเรียบอยู่เลยแต่มัน ล้อรถบดกับล้อรถหกล้อไม่เหมือนกันเนาะ อันนึงเป็นล้อระนาบอันนึงเป็นล้อเป็นร่องนะมันไม่เหมือนกันเลย บดอัดให้แน่นแค่ไหนก็ไม่อยู่ ขาแรงเลยนี่ ดูกันชนหน้าแกเนี่ยบูดเบี้ยวไปเลยเนี่ย อ่ะสองสิบคันนี้เป็นไง เอาเลยลูกพี่ มา เอาหลุมไหนเจ้า เออ เริ่มแล้ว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  เริ่มแล้วเอาแล้วพอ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 รถไถช่วยหน่อย รถไถช่วยก่อน เอาดีๆนะลูกพี่ระวังไฟท้ายเขาเด้อ ไป เออ หลุมตรงนี้ไม่อยู่เลยเอายังไงก็ไม่อยู่ ยิ่งดิ้นยิ่งจมเด้ ไม่ใช่ว่าดิ้นยิ่งดิ้นยิ่งไปยิ่งดิ้นยิ่งจม มา เจ้า ซี เอช เค ตัวแรง ค่อยๆย่องมาเอาทีละคันก่อนเอาคันนี้ก่อน พอลูกพี่พอ มาสมโอแมคโครซิ่งรอดปะรอดปะเจ้า จวดหน่อย ว่าจับสองกันเออ เออโอ้ ของแท้ นะของแท้แล้วว่านี่ เออ <laughs> เฮ็ดให้เบิ่งเห็นเห็นแล้วว่า เดี๋ยวรถไปแรงจะทำให้ดูจะว่า ไปไกลแล้วเด้อ อ่า ตรงนี้ไม่มีใครเข้ามาเลยเด้ มันต้องเหลี่ยมดีๆจังหวะดีๆพอลูกพี่ยกเลย ต่อไปใคร ตัวนี้สองสี่เด้อ สี่ เอช เค เฮ้ยสองสี่หรือสองสิบประมาณนี้แหละไปลูกพี่ รถแรงนะแต่กระบะไม่แข็งแกร่งกระบะเหมือนเหล็กจะบางไปหน่อย ไง ฟังเสียงฝาท้ายก็รู้รถกระบะหนาไม่หนานะเสียงดังแป๊ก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  ถ้ากระบะหนามันต้องเสียงดังฟังชัดดังแน่นๆเนี่ย ไม่เคยมีหรอกรถแต่พอฟังออกอยู่ นะพี่น้อง โอ้ย มา มีแต่กระบะบางๆงั้นเลย ปูต่อรถก็เอาเหล็กหนาๆใส่เขาหน่อยให้มันทนทนทานทานหน่อยเด้อ ไม่ใช่ว่า เอาเหล็กบางๆมาทำก็แป๊บเดียวก็พังหมดแล้วนี่ บดอัดแค่บดอัดแค่นี้ก็ไม่อยู่หรอกพี่ เดี๋ยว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 มันไม่ได้จังหวะเดี๋ยวรอรถบดไปก่อน โอ้ยจังหวะพุ่งนะ จวด ยับ ยับ นานยับ ยับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว ไอ้หัวหน้าป้าอู้ โอ้โหโอ้โห มาลูกพี่มา อย่าทำเป็นล้อเล่นนะติดจริงๆนะ โยกบ่อยไม่ได้เด้อ เอาพี่เอ้ย เอ้ย แรงๆหน่อยคุณลูกพี่ป้าโอ้ยเจ้าทำเล่นอยู่นั่นแหละ เอ้ย พอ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  พอเครื่องนึง มันไปไม่ได้เด้จังหวะไม่ดีไปไม่ได้เด้ น่าจะเป็นยางแปดยางเก้ายางเก้าจะพอดีนะ ลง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  เดี๋ยวเดี๋ยวทุกพี่ป้าแกเก็บก่อน ดันส่งไปเลยพี่ ดันออกไปเลย เอามุมนี้ว่ะ หรือจะเอาดินออกก่อน เดี๋ยวเข้าดินออกก่อนจะว่า ไม่ต้องวนไม่ต้องวนทำไป ติดแต่คันเดียวแล้วว่ะ ติดแต่คันเดียวบัดมือแล้วว่ะ ไอ้ไปว่าน้องเขาเจ้านี่มีหน้าที่ทำทำไป จังหวะยังไม่ได้จังหวะยังไม่ได้เดี๋ยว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  เดี๋ยวให้คล่องกว่านี้ก่อน ติดหมดแหละมันมัน ดินมันน่วมเนาะหน้าปลาไปหาว่าน้องเขา เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ปิดคลิป เป็นรถใครก็ติดด้วยพี่น้องถ้าเป็นแบบนี้นะ เอาไง เอาออกให้หมดก่อนบ่ ระวังไฟท้ายเขาด้วยเด้อ พอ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 ดันเลย อ๋อไฟท้ายเขา ดันเลยพี่ ดันเลย พี่ป้าแกเหนื่อยเด้เป็นแบบนี้คนขับรถไถเหนื่อยเด้ ไอ้ ไอ้ โอ้ โอ้จังหวะมันไม่ได้กันเดี๋ยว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 เอาไม่ไม่ไม่โอ้ จับเลยวะ ฮะ เอาไงลูกพี่ ยกเอาอีกวะ ยกเอาให้หมด เลยมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยกฝาท้ายก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลย เลย เข้าเกียร์เลย อีก เอาเกียร์เดินหน้ามาเลย ไปขึ้นไปอีก
ลงกันลงกันลงกัน
ฮะ เดี๋ยวขึ้นได้ขึ้นได้ยัง หมดแล้วว่ะ
อ้าวขึ้นไหมไปไหนขึ้นไหม
ขึ้นขึ้นขึ้น ไป
ก็ไหนขวางกัน
ฮะ ฮะ
ก็ไหนขวาง
รอดนา รอดนา
ลงไปลง ลงกัน
ฮะ มันเดินข้างเดียวไหมลูกพี่ เจ้ามุมพี่นะเอาฟังพี่นะ ยกยกยกพอพอพอ ยกยกยก ยกเลย ไปดิ ไป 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 คือว่าไปลูกพี่ ยกขึ้นดิ
เอาดินของเรากัน
ยกขึ้นดิไม่ได้ป่ะสุดไป ถอยยกด้วย ถอยด้วยดีนี้ลูกพี่นี้ เออเดินหน้าไป เออเดินหน้าไปเลยแบบนี้ ยกไหมถอยหลังไหม ว้า เดี๋ยวถ่ายลูกพี่ดันกัน เอ้ย มันไม่พร้อมกันลูกพี่ เอาฟังพี่นะ เอาฟังพี่ มันไม่พร้อมกันมันไม่พร้อมกันลูกพี่ ไปถ่ายข้อมูลบนละลูกพี่เอ้ย <laughs> ไปเออไป เออเออ โยกจะบาดลูกพี่ เออเออเออ เออเอ๊ะ เออเออเออ มาตีวะโยกอีกวะพี่ เอ้ยนั่นแหละเออเอ้ยมันต้องโยกหน่อยโยกโยกโยก ห่างวัดรถคนนั้น
นี่จะมาเกี่ยวฉันอะไรกันเนี่ย
<laughs> นี่ได้ฝั่งเดียวแล้วอ่ะ มันมาตีไหนมันลมอยู่นี่เนาะ ฮะ
แค่กินที่ว่ามาห้างบอก
ข้ากินบ่อยบ่ห่าง <laughs> เต็มเต็มคาราเบลเลย มันยังไม่หมดเลยลูกน้องเลย เอ้ยไป อืมเหลือเต็มเลย ไป ไป เออ โอ้ โอ้ เส้นไปปานครบเลยโอ้ โอ้ แล้วล้อไม่ติดดินเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ โหดแท้เจ้าเนี่ย มาแต่ใส่อีกก็ต้องระวังให้ดีเด้ออยู่แถวนี้เด้อ เสียสมโอมาไหม กระโดดข้ามมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ แกทำไมโหดแท้ ฮะ ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้แกกระโดดข้ามนี่มาเลยป่ะ โอ้ลูกพี่ทำไมโหดแท้วะ นี่ไง แกกระโดดข้ามตรงนี้มาเลยป่ะ เป็นไงลูกพี่ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ